ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน1ละงาน56ตารางวานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ที่ดินนะครับ ตรงนี้นะครับคือโรงซี่ข้าวนะครับตรงนู้นคือโรงไฟฟ้านะครับของตำบล สกโจมหนองปิง เส้นนี้ก็คือ เข้าไปในแปลงที่ดิน อยู่ในชุมชนนะครับ1งาน56ตารางวา1งาน56ตารางวานะครับ ค่ายเพียง 500,000 บาทนะครับ พาไปดูที่ดินกันเลยนะครับ ตอนนี้รถเยอะนะครับเนี่ย รถวิ่งเยอะนะครับ อยู่ปากทางของโรงเรียนบ้านหนองปิงนะครับ อยู่ในตำบลนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ดิน จากเส้นหลักนะครับประมาณ 20 เมตรนะครับใกล้เคียงนะครับ กำแพงโรงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย หน้ากว้าง ประมาณ20 ถึง 30 เมตรนะครับ ใช้คำว่าประมาณ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากต้นมะม่วงนะครับเนี่ย ลึกไปยันนู้นเลยนะครับเนี่ย1งาน56ตารางวานะครับค่ายเพียง 500,000 บาทนะครับใบโฉนดกุดแดง ราคาพร้อมหักโอนนะครับเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ดิน ตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างก็จะประมาณนี้นะครับไม่มากเท่าไหร่ ที่1งาน56ตารางวานะครับ ตรงนู้นเป็นโรงซี่นะครับ ตรงนี้เลยโรงเรียนบ้านหนองปิงนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ โรงเรียนบ้านหนองปิงแล้วก็วัดหนองปิงนะครับ เพียงแค่200 เมตรนะครับใช้คำว่าประมาณ200 เมตรนะครับ นักเรียนประมาณ 200-300 คนนะครับ อยู่ตรงนี้เลย โรงเรียนนะครับเนี่ย หมู่บ้านทั้งหมดนะครับเนี่ยคือหมู่บ้านทั้งหมดเลยอยู่ในตำบลหนองปิง ทุนท่านใดอยู่ในงบนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลย1งาน56ตารางวา ค่ายเพียง 500,000 บาทนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ราคาพร้อมหักโอนนะครับราคาพร้อมหักโอน นี่คือที่ดินของเรา นี่คือที่ดินของเรา ที่เสมอถนนคอนกรีตนะครับ ที่ดินของเราเสมอกับถนนคอนกรีตเลย ลักษณะแบบนี้เลย ให้ดูนะครับในพื้นที่1ไร่1งาน56ตารางวา ขายเพียงแค่500,000 บาท 500,000 บาทถ้วนนะครับ ที่ถมแล้วนะครับเสมอถนน ด้านข้างก็จะเป็นดงมัน นะครับดงมันอากาศปลอดโปร่งนะครับเนี่ยเป็นดงไม้ ค่ายกใบนะครับ ค่ายกใบ นี่คือที่ดินของเรา อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ ลักษณะแบบนี้เลย โอเคนะครับ